สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องครัวยายดานะคะ วันนี้ครูจินดามาชวนทำขนมตาล ซึ่งเป็นเมนูขนมไทยที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน เนื้อขนมฟูกำลังดี นุ่มฉ่ำไม่ฝืดคอ สูตรนี้เหมาะกับคนที่ชอบทานขนมตาลแบบเนื้อฉ่ำๆมากค่ะ ใครจะทำกินหรือจะนำไปทำขายก็ได้เลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาลงมือทำขนมกันเลยค่ะ ก่อนลงมือทำมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ทำขนมตาลมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันสำปะหลัง น้ำตาลทราย เนื้อตาล กะทิ ยีสต์แห้งชนิดหวาน ผงฟู เกลือ และมะพร้าวสำหรับไว้ขูดเอาเนื้อโรยหน้าขนม อัตราส่วนตามที่ขึ้นให้หน้าจอเลยนะคะ หรือจะกดเข้าไปดูตรงคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ครูได้ลงรายละเอียดไว้ให้แล้วค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้ว เรามาลงมือทำขนมกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเทแป้งข้าวเจ้าลงไปในชามผสม ตามด้วยแป้งมันสำปะหลัง ยีสต์แห้ง ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือค่ะ ใช้มือคนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนทำขนมนะคะ ใส่กะทิลงไปบางส่วน แล้วใช้มือนวดแป้งและส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ ทยอยใส่กะทิลงไปสลับกับนวดแป้งค่ะ ไม่ต้องใส่กะทิทั้งหมดนะคะ แบ่งเก็บไว้คลายแป้งหลังจากที่เรานวดกับเนื้อตาลด้วยค่ะ นวดจนแป้งและส่วนผสมต่างๆเข้าผสมเป็นเนื้อเดียวกัน และน้ำตาลทรายละลายก็จะได้แป้งเหลวประมาณนี้ค่ะ ครูใช้เวลานวดแป้ง 15 นาทีค่ะ จากนั้นให้พักแป้งไว้ 30 นาที เพื่อให้แป้งคลายตัวค่ะ พักแป้งครบ 30 นาทีให้นำเนื้อตาลมาผสมกับแป้ง ก่อนนำเนื้อตาลมาผสมกับแป้งทำขนม ให้ลองชิมดูก่อนนะคะ ถ้าตาลมีรสเปรี้ยวหรือขม อย่าเพิ่งนำมาใช้ทำขนมนะคะ เดี๋ยวขนมของเราจะขมหรือเปรี้ยวค่ะ ให้นำไปล้างด้วยน้ำสะอาด และใส่เกลือแกงลงไป 1 ช้อนชา ต่อเนื้อตาล 1 กิโล ขยำและคนเนื้อตาลกับน้ำตอนล้าง แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง นำไปแขวนหรือบีบให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นให้ชิมดูอีกครั้ง ถ้าไม่เปรี้ยวไม่ขมก็นำไปใช้ทำขนมได้ค่ะ เนื้อตาลนี้ตอนซื้อมามีรสเปรี้ยวนิดๆ จึงนำไปล้างและใส่ผ้าขาวบางแขวนไว้1 คืนก็ใช้ได้ค่ะ นำเนื้อตาลใส่ลงในแป้งที่เรานวดเสร็จและพักไว้เลยค่ะ ใช้มือนวดขยำให้เนื้อตาลเข้าผสมกับแป้งและส่วนผสมต่างๆ จนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นให้ทยอยเติมกะทิที่เหลือลงไป สลับกับนวดไปเรื่อยๆจนกะทิหมด ตอนนี้กะทิของเราหมดแล้ว และนวดจนได้แป้งเหลวประมาณนี้ ขนาดความเหลวคล้ายกับนมข้นหวานค่ะ เสร็จขั้นตอนนวดก็เข้าสู่ขั้นตอนการพักแป้ง ให้นำแป้งมาเร็บด้วยแผ่นพลาสติกแบบนี้นะคะ หรือใครจะปิดด้วยฝาหม้อก็ได้ค่ะ แต่ถ้าปิดด้วยแผ่นพลาสติกจะมิดชิด อากาศถ่ายเทไม่ได้ ยีสต์จะร้อน แป้งจะขึ้นเร็วกว่าปิดด้วยฝาหม้อค่ะ เสร็จแล้วครูนำแป้งไปผึ่งแดด 2 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ นำมาวางกลางแดดแบบนี้เลย ระหว่างรอให้แป้งขึ้น มาเย็บกระทงใบตองไว้สำหรับใส่ขนมค่ะ นำผ้าที่ชุบน้ำแล้วบิดหมาดๆ มาเช็ดทำความสะอาดใบตองก่อนนำไปเย็บกระทงค่ะ ครูฉีกใบตองขนาดกว้าง 3 นิ้ว ใครจะฉีกเล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้ เอาตามความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ ใช้กรรไกรตัดแต่งให้สวยงาม จากนั้นให้นำมาพับทบกันแบบนี้ค่ะ ใช้มือรีดตรงรอยพับให้ขอบใบตองเรียบ ใช้มือจับจีบแบบนี้ค่ะ แล้วพับเข้าไป ทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาแบบนี้นะคะ เย็บด้วยแม็กค่ะ หรือใครมีไม้กลัดก็ใช้ได้ค่ะ เอาที่สะดวกของแต่ละคนเลยนะคะ เสร็จแล้วเย็บอีกด้านค่ะ ถ้าใบตองยาวไปให้ใช้กรรไกรตัดออกค่ะ เย็บเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ใช้แม็กเย็บไว้นะคะ ตัดแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้กระทงแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กระทงของเราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะนำไปใส่ขนมแล้วนะคะ จากนั้นขูดมะพร้าวทึนทึกเพื่อไว้โรยหน้าขนมตาลค่ะ ครูใช้มือแมวขูดเอาเนื้อมะพร้าวออกมาแบบนี้นะคะ ตอนขูดไม่ต้องออกแรงกดเยอะนะคะ เดี๋ยวมะพร้าวที่ได้จะเส้นหนาเกินไป นำไปโรยหน้าขนมแล้วดูไม่น่าทานค่ะ ขูดเสร็จแล้วนำเกลือมาใส่นิดนึงค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่หยิบมือก็พอ คนให้เนื้อมะพร้าวโดนเกลือทั่วถึงกันค่ะ เสร็จแล้ววางพักไว้เลยค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งผึ่งแดดไว้ครบ 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ นำแป้งมาเปิดดูเลยนะคะ นี่ค่ะ แป้งของเราขึ้น 2 เท่าเลยนะคะ ใช้ช้อนคนดูจะเห็นเนื้อแป้งฟูแบบนี้เลยค่ะ ใส่ผงฟูลงไปค่ะ คนให้ผงฟูเข้าผสมกับแป้งนะคะ เสร็จแล้วให้พักแป้งไว้อีกครั้ง ครั้งนี้ใช้เวลาพัก1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้พักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้วค่ะ แป้งของเราจะฟูขึ้นแบบนี้นะคะ มาเตรียมนึ่งขนมกันเลยค่ะ ตักขนมใส่กระทงเตรียมนึ่งเลยค่ะ ก่อนตักขนมให้ใช้ช้อนคนก่อนนะคะ คนแบบนี้ค่ะ คนเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เสร็จแล้วตักใส่กระทงเลยค่ะ ตอนนี้ครูนำน้ำใส่หม้อนึ่งมาตั้งไฟรอไว้แล้วค่ะ ตักขนมเสร็จน้ำของเราคงเดือดพอดีค่ะ ใส่ขนมลงในกระทงให้เกือบเต็ม หรือเต็มพอดีนะคะ ตอนนึ่งเสร็จขนมจะฟูเลยกระทงขึ้นมานิดนึงค่ะ ตักขนมใส่กระทงเสร็จแล้วนำมะพร้าวที่ขูดเตรียมไว้มาโรยลงบนหน้าขนมค่ะ หรือใครจะชอบแบบนึ่งขนมเสร็จแล้วค่อยนำมาคลุกกับมะพร้าวก็ได้ค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วในการนึ่งขนมตาล อย่าใช้น้ำเยอะเกินไปค่ะ เดี๋ยวขนมของเราจะแฉะ และอย่าใช้น้อยเกินไป เดี๋ยวขนมจะไม่นุ่มฟูค่ะ ใส่น้ำน้อยกว่าขอบกึ่งกลางของหม้อนึ่งประมาณครึ่งนิ้วค่ะ นำขนมลงวางปิดฝานึ่งไว้ ใช้ไฟแรงในการนึ่ง 20 นาทีค่ะ ตอนนี้นึ่งครบ 20 นาทีแล้วเปิดฝาดูขนมกันเลยค่ะ โอ้โห ขนมสีสวย ฟูกำลังดี กลิ่นหอม น่าทานมากๆเลยค่ะ ครูปิดไฟรอให้ขนมคลายร้อนนะคะ เดี๋ยวจะได้ชิมกันค่ะ ตอนนี้ขนมของเราคลายร้อนแล้ว มาเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ครูนำขนมมาวางจัดบนใบตองเพื่อความสวยงามตามแบบฉบับของขนมไทยค่ะ ใครไม่มีใบตองก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ครูแค่จัดเพื่อความสวยงามค่ะ ขนมสีสวยมาก อันนี้เป็นสีจากธรรมชาติจากเนื้อตาลนะคะ ครูไม่ได้ใส่สีค่ะ ได้เวลาชิมขนมแล้วค่ะ ขนมเนื้อฉ่ำนุ่มน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะดูกันชัดๆนะคะ เนื้อขนมมีความฉ่ำจากเนื้อตาลและนุ่มมากๆเลยค่ะ ครูชิมเลยนะคะ ก่อนชิมขนมครูล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ครูทำเอง ทานเอง ใช้มือชิมแบบคนโบราณค่ะ ขนมกลิ่นหอมจากเนื้อตาลน่าทานมากๆเลยค่ะ ขนมเนื้อนุ่ม มีความหวานความฉ่ำจากเนื้อตาล รวมกับความหวานของน้ำตาลมะพร้าว ความมันจากกะทิ ทานแล้วไม่ฝืดคอ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมตาลสูตรนี้ถึงจะพักไว้ข้ามคืนก็ยังนุ่มไม่ฝืดคอ เพื่อนๆลองทำดูกันนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ